สมัยนั้นก็มีพระรูปหนึ่งกระสันจะสึก เหตุของการสึกนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะชอบผู้หญิงรักผู้หญิงอย่างเดียวครับ ก็มีหลายสาเหตุ อาจจะท้อใจในธรรมวินัย มีมากมายเหลือเกินกำหนดไม่ได้ อันนี้ก็ทำให้ท้อใจได้ครับ แล้วก็การอยู่ในศาสนาก็ขัดเกลาดีเหลือเกิน อันนั้นก็ผิด อันนี้ก็ผิด อันนี้ก็ผิด ก็ทำให้ ท้อใจครับ เพราะนั้นก็เป็นธรรมดาปุถุชนครับ ก็ย่อมมีการเบื่อหน่ายบ้าง ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ สมัยก่อน พระก็จะพาไปหาพระพุทธเจ้า หาพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็จะได้ตรัสครับ ตรัสว่า เธอเป็นอะไรถึงกสัน สุก็บอกว่าข้าพระองค์เนี่ย คงจะมนสิการไม่ดีครับ จึงเกิดความกสันขึ้นครับ พระเจ้าก็เลยตรัสบอกว่า สมัยก่อนเนี่ย โบราณบัณฑิตก็คือพระพุทธเจ้านั่นนะครับ ไม่มีศาสนาไปบวชเป็น ฤาษีครับ คือไม่ยินดีครับ บวชไปแล้วก็ไม่ค่อยยินดี ยินดีเป็นยินดี7 วัน บวชไปแล้วเนี่ยนะ ยินดีพระพรหมจรรย์เพียง7 วันเท่านั้น ตั้งแต่นั้นไปครับ50 ปีครับ ไม่ยินดีเลย ท่านบอกว่า ขนาดไม่ยินดีอย่างนั้นยังทนอยู่ได้เลย เรายังทนอยู่ได้เหมือนกัน ไม่แสดงอาการ ที่ว่าตัวเองนี่กสันให้ปรากฏให้ใครเห็นได้เลยครับ เพราะอะไร เพราะกลัวหิริโอตตัปปะจะแตกทำลาย เธอบวชในศาสนา ที่นำออกจากทุกเห็นปานนี้ ตั้งอยู่ในพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าผู้เช่นกับด้วยเรา เหตุไฉนจึงทำความกสันให้ปรากฏในท่ามกลางบริษัท เหตุไรจึงไม่รักษาหิริโอตตัปปะของตนไว้ พระเจ้าว่าอย่างนี้ครับ ว่าทำไมอ่ะทำให้คนอื่นรู้ได้ยังไง กสันก็กสันไปดิทำไมไม่ แล้วก็ทำไมไม่รักษาหิริโอตตัปปะของตัวเองไว้ ผู้จะจัดอย่างนี้แล้วก็ มีผู้อาราธนาครับพระเจ้าก็ ยกเรื่องมานะครับ สมัยก่อนครับ พระพุทธเจ้าเรานี่ เกิดเป็นลูกพราหมณ์ครับ อยู่ในแคว้น วังสะ เมืองโกสัมพีแคว้นวังสะ เป็นคนร่ำรวยมากครับ ร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติ80 โกฏครับ80 โกฏก็ โกฏหนึ่งก็10 ล้านเนาะ รวมแล้วก็800 ล้านครับ800 ล้านนะ ไม่ใช่100 ล้านบาท เป็น100 ล้านก็หาปนะ มีราคาแพงมากนะครับ ที่นี่อยู่มานะฮะ <coughs> ในเมืองนั้นก็จะมีสหายอีกคนหนึ่งครับ พระโพธิสัตว์เราเนี่ยเดี๋ยวจำชื่อท่านไว้กันนะฮะ พระโพธิสัตว์ ชื่อว่าทีปายนะ แล้วก็มีพราหมณ์ผู้เป็นสหายมีทรัพย์80 โกฏเท่ากันครับ ชื่อว่ามันดัพยะ สองสหายอยู่ในเมืองเดียวกันครับ ต่างคนต่างร่ำรวย ที่นี้ก็ ต่างคนต่างมีศรัทธาในการบวช เห็นโทษเห็นภัย ของกามครับ ก็ชวนกันไปบวชดีกว่าว่างั้น แต่ว่ารอให้พ่อแม่ตายก่อน พอพ่อแม่ตายก็ พากันบริจาคทานครับ ทรัพย์80 โกฏิแต่ละข้างเนี่ยที่เราคิดดูดิ บริจาคทานหมดเขาเรียกว่ามหาทาน ทานที่ยิ่งใหญ่80 โกฏิไม่ใช่น้อยเนาะ เมื่อสละทานไปแล้วนะ ก็พากันไปอยู่โน่นหิมวันตประเทศ ประเทศหิมพานต์ก็โน่นนะโยมหิมาลัยอ่ะภูเขาหิมาลัย เพราะแถวนั้นอากาศเย็นดีนะอากาศเย็นยุงไม่ค่อยมี แล้วก็พวกเผือกพวกมันผลไม้รากไม้ก็หาง่าย แล้วก็พื้นที่เขาจะเขียวสดชื่นไปเลยนะ ยิ่งเฉพาะ ตอนพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆอยู่ พระอาทิตย์จะสาดส่องภูเขาหิมาลัยที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยนะ ก็จะสะท้อนกลับมาภูมิภาคทุกที่จะเหลืองอร่ามเหมือนทองคำไปหมดเลย แล้วน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็ ฤาษีทั้งหลายก็จะนิยมไปอยู่ที่นั่น ที่นี่อยู่ต่อมาอยู่ต่อมาก็ ท่านกินอะไรบ้างก็ เอารากไม้บ้างผลไม้บ้างกินกันไป ปฏิบัติอยู่50 ปี ไม่ได้อะไรเลยครับ คุณธรรมแม้ฌานนี่ไม่ได้ ครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไร ท่านบอกว่า ละกามราคะไม่ได้ข่มไม่ได้ ข่มกามราคะไม่ลงว่างั้น ก็แปลกดีนะครับพระโพธิสัตว์ในบางชาติก็มีแบบนี้บ้าง ก็มีคำถามว่า พระโพธิสัตว์ในปกติแล้วเนี่ย บวชเนี่ยครับหรือว่ายินดีในเนคขมมะเนี่ยเป็นหลายแสนกัปเนี่ยนะครับ เหตุไหนจึงท้อใจได้ ท่านก็แก้ว่า เหตุหนึ่งก็คือหนึ่ง เพราะความเป็นปุถุชน ปุถุชนนี่มีกิเลสหนาแน่นใช่ไหม มีกิเลสหนาแน่นบางทีเอาไม่อยู่ ประการที่สองท่านบอกว่า เพราะ ขาดโยนิโสมนสิการคือไม่มีโยนิโสครับเขาเรียกว่าใส่ใจอารมณ์ไม่แยบคาย ครับ ทำให้ท่านต้องเกิดความเบื่อหน่ายครับแต่ทนไปครับ ทนบวชไปสองสหายเขานี่นะครับ ก็ที่นี่คิดกันบอกเอ๊ะเราอยู่ที่นี่ก็นานแล้วนะ50 ปีแล้วนะเอ๊ะเราไปออกไป อยู่ตามเมืองดีกว่า ไปหากิน ของมนุษย์นะ คือรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานอะไรบ้างเรากินได้หัวเผือกหัวมันมานานแล้วนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างว่างั้น ก็ชวนกันออกไปครับการพากันไปก็ฤาษีทีปายนะเนี่ย บอกว่าในแคว้นกาสีเนี่ย ผมมีสหายอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามันดับพยะ มีสองคนซะแล้ว ฤาษีคนหนึ่งกับมันดับพยะอันนี้พราหมณ์ มันดับพยะเขาเป็นสหายของ ดาบสชื่อว่าทีปายนะพระโพธิสัตว์เนี่ยนะ พอไปหาเขา เขาเห็นเขาก็ดีใจมากเลยนะสร้างศาลาให้อยู่ ดาบสสององค์กับปฏิบัติธรรมอยู่นั่น2-3 ปี4 ปี ไม่ได้อะไรเหมือนกัน4 ปีก็ไม่ได้อะไรครับ เพราะว่ายังข่มกามราคะไม่ลงครับโอ้อยู่ไปอยู่มาครับ พออยู่ไปอยู่มาครับก็บอกว่าโอ้ยอาตมาก็อยู่นี่จำเจแล้วนะ4 ปีแล้ว4 พรรษาแล้วว่างั้นเถอะ ก็ขอไปที่อื่นบ้างนะโยมนะบอกเพื่อนก็ไม่ขัดข้องก็แล้วแต่ว่าคุณเจ้า พอไป ลาโยมแล้วก็ไปครับไปอยู่ป่าช้า พากันไปอยู่ป่าช้านะ เพราะป่าช้านี่มันก็ดินแดนเป็นดินแดนที่น่ากลัวนะป่าช้าผีดิบอ่ะ เพราะว่าการอยู่ใกล้ๆบ้านคนนี่อาจจะทำให้ประมาท เอาทุกอย่างครับไปอาศัยผีไปอยู่ป่าช้านี่นอนไม่หลับหรอกครับกลัวผีโยมกลัวมากเลย ยิ่งป่าช้าผีดิบของอินเดียก็ไม่ต้องห่วงอ่ะ เอาผ้าขาวพันๆโยน ทั้งกาทั้ง พวกหมาในพวกหมาจิ้งจอกมากัดมากินมาเห่ามาหอนมันน่ากลัวมาก การที่เป็นพวกฤาษีไปอยู่งั้นก็ทำให้เกิดปรารภความเพียรได้ดี ทีนี้ก็ไปอยู่ป่าช้าในกรุงพาราณสีทีนี้ ไปอยู่ก็ไม่นานเท่าไหร่ ดาบสที่ไปนะก็โอ้ยเบื่ออีก ก็เลยกลับมาอยู่กับ สหายคนเดิมสู้ที่อยู่กับสหายเราไม่ได้จะกินอะไรเขาก็มาให้กินมากันนะ เหลือแต่องค์เดียวครับ มันดัพยดาบสครับ มันดัพยดาบสอยู่ป่าช้าองค์เดียวครับอยู่ต่อมาวันหนึ่งนะ มีโจรไปปล้นหมู่บ้านครับ ไปปล้นหมู่บ้านแล้วก็ลักเอาของเข้ามาเยอะครับเจ้าของก็ติดตามครับแล้วก็ทางการก็ร่วมมือครับกดลอยครับ พวกโจรนี่กลัว เห็นท่าจะเอาตัวไม่รอดก็เลยเอาห่อของนี่ไปทิ้งไว้ที่อยู่ของดาบส พวกโจรทั้งหลายพวกโยมพวกเจ้าของนะ เจ้าของทรัพย์ก็มาเจอเขาโอ้ยดาบสคนนี้ ทำทีเป็นนักบวชนะ กลางคืนก็ไปเที่ยวปล้นเขากลางวันก็มาบวชนี่จับครับ จับเสร็จแล้วก็เอาไป นำไปหาพระราชาครับ พระราชาก็ไม่ได้สนใจอะไรเป็นไรครับจัดการเลย ทำโทษครับให้เอาเหลาตอกก้น เอาเลยทีนี้ก็ เอาเหลาเอาไม้ตะเคียน เสี้ยมแหลมๆเนี่ยตอกเข้าไปที่ก้นไม่เข้า ดาบสอ่ะ เอาเหลาไม้สะเดา ตอกก็ไม่เข้า เอ๊ะมันยังไงซะแล้วองค์นี้ เอาเหลาเหล็กครับงวดนี้เอาแหลมๆเลย ตอกไม่เข้าเหมือนกัน ดาบสองค์นี้ครับก็ระลึกถึงกรรมเก่าได้ว่าโอ้เราเคยทำกรรมไว้เนาะ ก็เลยบอกโยมว่า ถ้าอยากให้เข้าก็เอาเหลาไม้ทองหลาง ไม้ทองหลางคล้ายๆต้นงิ้วมีหนามเนาะดอกแดงๆเอามากินใบมันเอามากินได้ครับ ดอกแดงๆ เอาเหลาไม้ทองหลางนะบอก เขาก็เลยไปเอาไม้ทองหลางมาต่อเข้าครับทีนี้ต่อแล้วก็เสียบ ไว้กลางป่าช้าไม่ตายครับ <laughs> อยู่ต่อมาครับ ฤาษีเพื่อนกันนี่ครับก็คิดถึงเพื่อนนี่โอ้เราจากท่าน มันดพยามานานแล้วว่างั้นเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้าง ก็มาถึงครับ มาถึง ก็เห็นดาบสองค์นี้โดนเสียบเหลาอยู่ โอ้ตายแล้วบอกทำไงท่านมีความผิดอะไรหรือบอก ดาบสมันทพยาบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ว่าโจรเขาเอาสมบัติมาทิ้งไว้พวกมนุษย์เขาก็เห็นว่าผมขโมยเขาก็เลยจับผม แต่ผมไม่เดือดร้อนหรอกมันเป็นกรรมเก่าของผม ท่านว่างั้น สมัยก่อนเนี่ยท่านมันทพยาเนี่ยนะครับ เป็นลูกของช่างไม้ ก็ไปกับพ่อ เข้าไปในป่าไปกับพ่อที่นี่พ่อกระถางไม้ตัวเองก็ไปเที่ยวจับแมลงวันเอาหนามทองหลางเสียบก้นปล่อย มันครับ <laughs> จริงๆนี่เนี่ยนะคงจะไม่ใช่แมงวันคงจะเป็นเหลือบครับ คนยุคปัจจุบันนี่นะ ชอบเอาขนไก่ครับอ่อนๆเสียบแล้วปล่อยมันจะลอย เนี่ยขนองมือครับมันครับแต่ลืมเนี่ยหาลืมไม่ว่ามันอะไรเป็นอะไร เราคิดว่าเป็นกรรมนิดหน่อยครับคงจะไม่ให้ผลอะไรมั้งเนี่ย แต่ที่ไหนได้พอให้ผลแล้วแสบครับแสบซวงแล้วนะ <laughs> แสบซวงแล้วตอนนี้ ดาบสที่ปายนะก็บอกโอ้อย่างนี้เนาะแล้วจิตใจของท่านเป็นยังไงบ้างโดนเขาเสียบอย่างนี้แล้วโกรธเขาไหม ผมไม่โกรธผมรู้ว่าเป็นกรรมของผมเองผมไม่โกรธ ผมไม่โกรธพระราชาและผมไม่โกรธไอ้คนที่เอาเหลาตอกก้นผมถ้าอย่างนั้นนะบอก ร่มเงาของผู้มีศีลอย่างท่านเนี่ยเย็นเยือกเย็นดี ดาบสที่ไปนะก็นั่งพิงครับนั่งพิงเหลาครับเลือดก็หยดลงมาครับเต็มหัวเต็มครับ พิงกันนะทั้งคืน พวกที่ตอกนะเอาเหลาเสียบไปแล้วนี่ยังแอบดูอยู่นะว่าใครจะเป็นพวกเป็นพ้องบ้างจะได้จับต่อครับอ้าวมาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วแต่ว่ายังจับไม่ได้ครับเพราะว่าเขาสนทนากัน ว่าไม่ใช่โจรมั้ยกิริยามันไม่ใช่โจรหรอกเขาก็เลยคุยกันไปนะ คุยกันไปคุยกันมาบอกว่าโอ้ยพระราชานี่ ไม่ใคร่ควรก่อนแล้วไปลงโทษคนผิดเขาประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นฤาษีอยู่ไม่ไปทำเขาอย่างนี้ได้ยังไงกันสนทนากันอย่างนี้นะ โอ้พวกราชบุรุษครับได้ยินเขาตายแล้ว ฤาษีนี่นะนี่เพื่อนเขาองค์นี้ด้วยฤาษีเป็นคนดังด้วยเนี่ยตายแล้วเราเนี่ยผิดพลาดแล้ว รีบไปหาพระราชาครับ มาหาพระราชาบอกตอนเนี้ย พระองค์ลงโทษคนผิดแล้วนี่ฤาษี ไม่ใช่คนผิดแล้ว โอ้พระราชามาเลยครับกลัวบาปครับ ก็มาไหว้ครับ มาไหว้ ฤาษีครับ บอกว่า แล้วก็มาเห็นดาบสองค์ที่นั่งพิงเนี่ยท่านทำอะไรทำไมถึงพิงอยู่เนี่ย อาตมาภาพรักษาดาบสรูปนี้ รักษาไม่ให้มีอันตราย แล้วพระราชาก็ตรัสบอกว่า พระคุณท่าน รู้หรือว่าดาบสองค์นี้ไม่ผิด ดาบสก็ตอบว่าทำไมจะไม่รู้เพื่อนของอาตมาเอง ประพฤติธรรมด้วยกันเนี่ย เราพวกเราเนี่ยประพฤติธรรมกันมานานแล้ว50 กว่าปีแล้วเนี่ยจะไปคิดลักของใครโอ้พระราชาสลด ก็เลยขอขมาครับขอขมาฤาษีครับ ที่ปายนาดาบสครับก็เลยให้โอวาทพระราชาว่า ธรรมดาพระราชา ใคร่ควรแล้ว ทำย่อมควรมางั้น คฤหัสถ์เกียจคร้านบริโภคกามไม่ดี บรรพชิตไม่สำรวมไม่ดี พระราชาไม่ใคร่ควร ก่อนทำไม่ดี บัณฑิตมักโกรธก็ไม่ดี อันนี้ก็คือให้โอวาทพระราชานะแต่ว่ากลับไป เนื้อหาอย่างอื่นนะท่านบอกว่าพระราชานี่จะตัดสินลงโทษใครนี่ต้องใคร่ควรให้ดีก่อนสืบหาหลักฐานพยานให้ดีไม่ใช่ว่าจู่ๆก็เอ้าประหาร เอาไม้เสียบก้นอะไรเงี้ยโอ้โหก็เกินไปครับเขาเรียกว่าโทสาคติบ้าง มีอคติครับโทสาคติโมหคติ มันไม่เป็นไปตามหลักธรรมนะครับ ดาบสก็เลยสอนครับ แล้วก็เลย สอนต่อไปว่าคฤหัสถ์นี่บริโภคกามนี่เกียจคร้านไม่ได้ไม่ดี ต้องเป็นคฤหัสถ์ต้องขยันครับใครเป็นคฤหัสถ์ต้องขยันนะขยันทำมาหากินหนักเอาเบาสู้ บรรพชิตไม่สำรวมไม่ดีโอ้บรรพชิตนี่ต้องเป็นผู้สำรวมดีครับมีตาทอดลงชั่วแอกนะครับมองไปสำรวมตาหูเนาะ พระราชาไม่ใคร่ควรก่อนทำไม่ดีก็คือพระราชาต้องใคร่ควรให้ดีค่อยทำค่อยตัดสินลงโทษจึงจะดีนะครับ บัณฑิตมักโกรธไม่ดีแสดงว่าใครเป็นบัณฑิตต้องไม่โกรธครับ อันนี้ก็พระราชาก็ นิมนต์ครับ นิมนต์ฤาษีสององค์นี้ครับไปอยู่ที่อุทยานครับ บอกว่าไปอยู่อุทยานของผมดีกว่าผมจะอุปถัมภ์พวกท่าน ผมสำนึกบาปเหมือนกันนะ สำนึกบาปครับ ทีนี้ก็ พระราชาเนี่ยสั่ง ให้พวกราชบุรุษถอดเหลาครับ ถอดไม่ออกครับนั่นพอจะถอดนี่โอ้ยดาบสร้องครับจะตายครับ บอกว่าโอ้มหาบพิตรถ้าอยากให้อาตมามีชีวิตอยู่ ก็จะถอดเถอะให้ตัด เสมอหนังนั่นแหละเอาเลื่อยตัดเสมอหนังก็พอแล้วบอก พระราชาก็ได้ทำอย่างนั้นครับ ก็ตัดเสมอหนังครับ ท่านบอกว่า ฤาษีเนี่ยในอดีตกรรมของท่านนะเอาหนามนี่จิ้มก้น แมงวันครับ และแมงวันตัวนี้ไม่ตายด้วยครับ ไม่ตายเพราะแหลมตัวนี้นะเพราะหนามตัวนี้นะไปตายเพราะหมดอายุครับ เพราะฉะนั้นดาบสองค์นี้ครับ จะยังไม่ตายครับนะถึงมีหลาวเสียบก้นก็ไม่ตาย นะครับ ต้องรอให้อายุหมดซะก่อนโอ้โหทรมานเลยไงนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นครับ ก็เอาเลื่อยมาตัดครับเสมอก้นก็หามไปครับไปอุทยาน ทีปายนะดาบส ก็ไม่ไปไหนครับก็ดูแลเพื่อนก็ต้องทำล้างแผลครับหลาวนั้นอยู่ข้างในท้องเลยครับอยู่ข้างในท้องของดาบส ไม่รู้อยู่ยังไงนะผมก็บอกไม่ถูกกรรมเนาะ คุณนึกว่ากรรมก็มีอะไรพิสดารอยู่ เป็นอจินไตยครับกรรมจะไปคิดว่าโอ้ยมันอยู่ได้ยังไงไม่น่าเชื่อก็จะไปคิดเป็นอจินไตยนะครับ แล้วก็ ให้ผลตรงนะครับบาปนี่นะ เราทำกับเขายังไงเขาก็ให้อย่างนั้น เพราะนั้นใครโดนแบบนี้บ้างก็ทำใจนะ <laughs> ทำใจไว้ดีๆครับอย่าไปโกรธเคืองอย่าไปโทษคนนั้นคนนี้โทษกรรมตัวเองกันแล้วกันนะ เมื่อดาบสองค์นี้นะครับ รักษาแผลของเพื่อนจนหายครับ ก็คิดว่าก็อยู่นี่นานแล้วนะ ก็ขอย้ายที่บ้างครับชักจะ ถึงว่าไม่ได้ฌานครับเพราะว่าใจของท่านไม่ค่อย นิ่งเท่าไหร่นะ ย้ายที่อยู่เรื่อยครับ ที่ไปหน้าดาบส ก็เลยบอกว่าผมจะไปเยี่ยมเพื่อนก่อนนะบอกให้ท่านอยู่นี่นะ มาเยี่ยมเพื่อนชื่อนายมันดพยะอีกครับ ก็ปล่อยให้เพื่อนอยู่กับพระราชาไปครับ เพราะว่าหายแล้วกินข้าวอะไรปกติทุกอย่างแล้วก็อยู่เดินเหินธรรมดานะ ไม่รู้สึกทุกข์อะไรเท่าไหร่นะ